ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก ที่กำลังนั่งฟังวิทยุอยู่เวลานี้ วันนี้หลวงปู่ ก็จะขอคุยกับบรรดาลูกหลานที่รัก ในเรื่องราวของสุวรรณสามต่อไป หวังว่าในวันก่อนๆที่ลูกหลานได้สดับมายังคงจำได้ถึงความดีของคนสองคน คือว่าสุวรรณสามนั้นมีปิยวาจาคือวาจาเป็นที่รัก หมายความว่าพูดวาจาอ่อนหวานถึงแม้ว่าตัวเองจะลำบากจะเจ็บปวดมากสักเท่าไรก็ตามที สุวรรณสามก็ไม่ได้แสดงความโกรธกับพระราชา และยังพูดดีและสุวรรณสามแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณบิดามารดา พระราชาก็แสนยินดีตอนก่อนพูดปด และปรากฏว่ามารู้ตัวทีหลังว่าตัวพูดผิดไปไม่สมควรกับฐานะของกษัตริย์ นี่ขอลูกหลานที่รักรับฟังและจงจำไว้ ว่าวาจาใดที่เป็นวาจาไม่จริงนะมันเป็นของไม่ดี คนดีเขาต้องรักษาสัจวาจา แล้วก็คนดีจะต้องไม่อกตัญญู ต่อบิดามารดา ต่อครูบาอาจารย์ต่อบุคคลที่เป็นที่รักและคนที่มีคุณ เราจะต้องตอบสนองคุณของท่านด้วยความดีของเราจนเต็มกำลังอย่างสุวรรณสาม เมื่อสุวรรณสามพูดดีไม่แสดงการความโกรธ แสดงความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดา ฉะนั้นพระราชาจึงได้รับภาระรู้ตัวว่าผิด คิดว่าเมื่อเขารักพ่อรักแม่ของเขา ถ้าพ่อแม่ของเขาก็เป็นคนตาบอด เราจะต้องช่วยเขา จึงได้รับปากกับสุวรรณสามว่าไม่เป็นไรต่อไปฉันจะเลี้ยงบิดามารดาของเธอ ให้เหมือนกับที่เธอเลี้ยง แน่ารักนะจ๊ะ วันนี้ฟังเรื่องราวของท่านต่อไป เมื่อพระราชาทรงรับสั่งว่าเอาละพ่อสุวรรณสาม เราจะไปหาบิดามารดาของเจ้าเดี๋ยวนี้ เจ้าจะสั่งอะไรถึงบิดาและมารดาบ้าง สุวรรณสามกุมารกราบทูลว่าขอเดชะ ข้าพระองค์ขอสั่งฝากกราบ ไหว้บิดาและมารดาทั้งสองด้วย ขอพระองค์จง แจ้งให้ท่านทราบว่าข้าพระพุทธเจ้ากราบพระองค์แล้วพระเจ้าค่ะ พอสุวรรณสามกล่าวเท่านั้นก็ยกมือทั้งสองประคองแล้วกราบลงกับพื้นดิน ในที่สุดก็ฟุบลงไป มันเจ็บหนักนี่ความจริงไม่น่าจะพูดได้มากอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ความจริงด้วยอำนาจความดีนะย่อมช่วยคนให้ทรงตัวได้นาน แล้วแต่ท่านกล่าวว่าด้วยอำนาจกำลังแรงของยาพิษที่อาบลูกศร ความจริง ลูกศรและลูกธนูที่เขายิงสัตว์เนี่ยเขาใช้ยาพิษอาบ เมื่อยิงไปแล้วเป็นแผลเพราะเลือดไหลไอ้ยาเนี่ยก็จะซาบซ่านไปเกิดความเจ็บปวดมากเพราะสมัยนั้นไม่มีปืน เขาใช้ลูกธนูและลูกศร อำนาจยาพิษจึงได้ทำให้สุวรรณสามฟุบเพราะเจ็บมาก ปากก็ปิดตาก็หลับ มือและเท้าก็แข็ง ร่างกายโทรมและหมายความเลือดก็ไหลโทรมท่วมกายแม้น่าสงสารนะจ๊ะ คนดีๆอย่างนี้ความจริงคนที่ถูกเขาฆ่าตายที่เป็นคนดีก็เยอะไป อาศัยคนเลวที่ไม่มีความดี ทำลายได้แก่คนทุกคน สำหรับพระราชาปิย ยักขราชทรงทอดพระเนตรเห็นอาการของสุวรรณสามเช่นนั้น ก็ทรงตกพระทัย และสงสารเต็มกำลัง ทรงนั่งลงลูบคลำพิจารณา ลมอัสสาสะปัสสาสะ ลมอัสสาสะนะคือลมหายใจเข้านะจ๊ะ และลมปัสสาสะก็เลยลมหายใจออก ของสุวรรณสาม ดูลมหายใจเข้าใจออกของสุวรรณสามเห็นว่าไม่มีลมแล้วหมด ร่างกายก็แข็ง ทรงแน่พระทัยว่าสุวรรณสามกุมารสิ้นใจแล้ว ก็ไม่อาจที่จะทรงกลั้นความโศกเศร้าเสียพระทัยไว้ได้ พระหัตถ์ทั้งสองกุมพระเศียรปวดหัวเสียใจ ว่าเราจะไม่น่าจะฆ่าคนดีเลยแต่ความจริงท่านแปลกใจ ว่าที่มากันเนื้อกับเสือกับเก้งกับกวางอย่างนี้คนที่เป็นเพื่อนกษัตริย์ไม่มี ท่านไม่แน่ใจว่านี่จะเป็นคนหรือจะเป็นนาคเป็นกุมภัณฑ์ที่จะยิงในอยากจะรู้เท่านั้นเอง แล้วก็ทรงปริเทวนาการคือร้องไห้คร่ำครวญร้องไห้นะเสียใจ แล้วก็คร่ำครวญรำพันว่าโอ๋หนอ เราเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ สำคัญตนว่าจะไม่แก่ จะไม่ตาย บัดนี้เราได้เห็นจริงแล้วเพราะว่าได้เห็นสุวรรณสาม ซึ่งเป็นเด็กเล็กคราวลูกของเรา ถึงแก่ความตาย ไอ้ความตายที่จะไม่มาถึงนั้นไม่มีอีกแล้ว แต่ว่าเราทำกรรมหนัก เมื่อตายก็น่ากลัวจะไปนรกแน่นอน เมื่อยังไม่ตาย ก็จะได้คำติเตียนจากประชาชน ว่าเราทำกรรมที่ไม่สมควรจะทำคือฆ่าคนที่ไม่มีความผิด คำการลำพันของพระราชาในลูกหลานที่รักจำให้ดีนะจ๊ะ ว่าคนเราเกิดมาไม่ตายนะไม่มี ฉะนั้นก่อนที่เราจะตาย เราก็จงตายอย่างคนดี คือว่าในสมัยที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเรา ยังไม่ตายแล้วก็ต้องทำตนเป็นคนดี ในเมื่อเราเป็นคนเราเป็นคนดีแล้วเราเป็นผีเราก็เป็นผีดี ผีดีตรงไหนคนดีเขาทำยังไงคนดีก็คือมีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดา รู้คุณครูบาอาจารย์แสดงความเคารพในท่านไม่ดูถูกดูหมิ่นในท่าน รู้คุณพระมหากษัตริย์รู้คุณรัฐบาลที่จงรักภักดีต่อประเทศชาติ แต่ว่าถ้ารัฐบาลหรือพระข้าราชการคนใดที่เขาไม่หวังดีต่อประเทศชาติเขาโกงเขากินนะอย่าไปรักเขานะ เราไม่รักเขา เราก็ไม่เกลียดเขา เราเฉยๆถือว่าเป็นกรรมของเรา ที่เกิดมาเพื่อเขาโกงเขากินเราเพราะบาปกรรมในชาติก่อนที่เราทำไว้ คนที่จะดีได้ไปอย่างนี้ลูกหลานที่รักจะพูดให้ฟัง ถ้าอยากจะเป็นคนดีเป็นที่รักของคนทั่วไปแล้วก็หนึ่ง เรามีจิตสงเคราะห์เกื้อกูลยื่นโยนระหว่างเพื่อน เพื่อนบ้านใกล้หรือบ้านไกลใครก็ตามถ้าบังเอิญเขาขาดแคลนอะไรเรามีข้าวกินเขาไม่มีกินก็แบ่งกันบ้าง เรามีขนมเขาไม่มีขนมก็แบ่งเขาหน่อย เราให้เขาเขาก็รักเรา สองปิยวาจาวาจาอ่อนหวานอย่างสุวรรณสามนี่ เป็นที่รัก สามอัตถจริยาคือทำตนให้เป็นประโยชน์ถ้าเขาทำอะไรไม่ไหวเราก็ช่วยเขาทำถ้าไม่เกินวิสัยของเรา ตอนนี้หลวงปู่เป็นหวัดนะเสียงไม่ดี สี่อัตถจริยาสมานตตาทำตนให้เสมอคือทำตนเป็นเพื่อน ไม่ทำตนสูงกว่าเขาดีกว่าเขาเด่นกว่าเขาไม่เหยียดหยามเขาถือว่าเรากับเขาเป็นเพื่อนกัน ถ้าท่านเป็นผู้ใหญ่กว่าเราเราก็นอบน้อมแสดงความเคารพ ถ้าเขาเป็นเสมอเราเราก็แสดงการเป็นเพื่อนถ้าเขาเล็กกว่าเราเราก็คิดว่าเขาเป็นน้องเราถือว่าเราเป็นพี่ มีความหวังดีต่อน้องมีความรักเหมือนเพื่อนมีความเคารพผู้ใหญ่เหมือนบิดามารดา อาการอย่างนี้ละลูกหลานที่รักจะเป็นปัจจัยแห่งความดี ลูกหลานเป็นคนก็เป็นคนดีถ้าตายเป็นผีก็เป็นผีดีคือเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมไม่เช่นนั้นก็ปณิพานเลยเป็นความสุข นี่เล่าเรื่องของท่านต่อไปอดจะคุยก็ลูกหลานไม่ได้แต่ความจริงที่คุยเนี่ยเพราะรักลูกรักหลานจริงๆเพราะลูกหลานของหลวงปู่ทุกคนเป็นคนน่ารัก ถ้าหลวงปู่เดาไม่ผิดเวลานี้ลูกหลานทุกคนที่กำลังฟังอยู่ กำลังน่าชื่นสดใสใจสบายในตา เรียกว่าตาวาวขาวน่ารัก คนอย่างนี้เป็นคนน่ารักหลวงปู่ชอบ หลวงปู่คิดว่าทุกคนเขาก็ชอบลูกหลานเหมือนกัน เพราะว่าลูกหลานทุกคนเป็นคนดีเล่าเรื่องของท่านต่อไปนะจ๊ะ จะกล่าวถึงนางตอนนี้เป็นนั้นว่าต่อที่นี้ไปก็มานั่งมองดูความดีของสุวรรณสาม ที่มีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดา ถูกยิงเจ็บก็ไม่โกรธใช้วาจาอ่อนหวานแสดงความเคารพในพระราชา ท่านบอกว่าเพราะอาศัยความดีของสุวรรณสามนี้ เป็นเหตุให้นางเทพธิดาตนหนึ่ง ชื่อมีนามว่า พระ สุนทรีนะ มีนามว่าพระสุนทรีพอพานสอเสือสระอุนอหนู แล้วก็ทอทงรอเรือสระอี เรียกว่าพระสุนทรี สำนักหรือสถิตอยู่ที่เขาคันธมาศ เขาคันธมาศนี่เห็นว่าเขามีดอกไม้มากๆมีกลิ่นหอม ท่านกล่าวว่านางนี่เคยเป็นมารดาของสุวรรณสามมาในชาติที่7คือถอยหลังจากนี้ไป7ชาติ อย่างนี้ที่คนที่เขาได้ทิพยคุยานก็ดีเขาระลึกชาติได้ก็ดีเวลานี้มีเยอะนะญาติลูกหลานที่รัก เขาสามารถจะรู้ได้ แม้แต่เด็กจนๆในสลัมต่างๆเวลานี้เขาก็ฝึกกันฝึกทางกำลังจิต สามารถระลึกชาติได้สามารถเห็นสวรรค์เห็นนรกได้ท่องเที่ยวไปในภพต่างๆได้ โดยไม่ต้องใช้พาหนะเวลานี้มีเยอะ ลูกหลานที่รักเขาฝึกกันก็ทำกันได้ดีเป็นของจริงไม่ใช่ของหลอก อย่าไปเชื่อใครนะว่าวิชาความรู้อย่างนี้ไม่มีเวลานี้มีพยานมาก ตอนนี้คุยเรื่องท่านต่อไปถ้าคุยเรื่องนี้เดี๋ยวหลวงปู่ก็แวะเข้าไปคุยเรื่องของใครแต่ใครเยอะ แต่อย่าคุยกันเลยนะจ๊ะเดี๋ยวเรื่องสุวรรณสามจะไม่ค่อยจะจบ เมื่อท่านราชเมื่อท่านทราบว่าสุวรรณสามถูก เป็นอันว่านางเทพธิดานั่นนะ เมื่อทราบว่าสุวรรณสามถูกพระราชา ปิยคราชยิงล้ม สลบ อยู่ข้างหาดทรายฝั่งแม่น้ำนางเป็นแม่มาก่อนแม่ย่อมมีความรักลูก ถึงแม้ว่าชาตินี้ไม่ใช่ลูกเจ็ดชาติโน้นเคยเป็นลูก เวลานี้นางเป็นเทวดานางก็ยังไม่ลืมในฐานะที่เคยเป็นแม่พระสุวรรณสาม เมื่อเป็นลูกของนางก็เป็นลูกดีเวลานี้มาเป็นลูกของพรานนางสองก็มาเป็นคนดี เพราะอาศัยความดีอย่างนี้นางจึงทนไม่ไหว นางจึงได้รีบมาจากเขาคันธมาศ ตรงเข้าไปยังฝั่งสถิตอยู่อากาศ ก็ลอยอยู่ในอากาศ แล้วก็แฝงกายคือกายเป็นทิพย์ไม่ทำให้พระราชาเห็น ไม่ทำกายให้พระราชาเห็น เปล่งเสียงออกมาทางอากาศว่าข้าแต่พระราชา พระองค์ทำความผิดมาก ที่พระองค์ทรงฆ่าสุวรรณสาม หาผู้เป็นผู้หาความผิดมิได้ มารดาบิดาของสุวรรณสามก็จะต้องพลอยสิ้นชีวิตไปด้วยเพราะความเศร้า เพื่อความเศร้าโศกถึงบุตร แล้วก็จะต้องอดอาหารตาย ทั้งที่พระองค์ แม้แต่พระองค์เองก็จะต้องตกนรก มาเถิดพระราชา ข้าพเจ้าจะถวายโอวาทให้พระองค์พ้นจากนรก และก็เสด็จไปสู่สวรรค์ ขอให้พระองค์ทรงเลี้ยงดูบิดามารดาของสุวรรณสาม ซึ่งเสียตาทั้งสองสองตาทั้งสองข้างมองไม่เห็น เหมือนกับที่สุวรรณสามเลี้ยงมาเถิดท่านจะได้ไปสวรรค์เพราะความดีนี้ นี่เป็นถ้อยคำของนาง เทพธิดา ซึ่งเคยเป็นมารดา เป็นนั้นว่าเมื่อพระราชาทรงพระนามว่าปิ ยคราชได้สดับคือฟังคำของนางเทพธิดาแล้ว แล้วก็ไม่สามารถจะมองเห็นกายของนางด้วย จึงได้รับปากว่าจะรับเลี้ยงมารดาบิดาของสุวรรณสาม และพระองค์ก็คิดต่อไปว่าเรามันเลวจัด มาฆ่าลูกเขาซึ่งมีความกตัญญูรู้คุณ และบิดามารดาตามไม่เห็นเมื่อเราทำความผิดอย่างนี้ เราเลวหล่องอย่างนี้เราจะไม่ยอมกลับเข้าบ้านเข้าเมืองเป็นอันขาด ท่านี้ก็เพราะว่าทรงเห็นว่า ตามธรรมดาราชสมบัติไม่มีประโยชน์อะไรแก่พระองค์ ก่อนที่จะเสด็จไปได้นำดอกไม้คำว่าไม่มีประโยชน์ก็หมายความว่าไอ้สมบัติแห่งความเป็นพระราชาเนี่ย จะรวยแสนรวยยังไงก็ตาม อย่างคนที่เขาโกงเขากินกันมากๆนั้นลูกหลานที่รัก เคยได้ยินข่าวไหมที่ว่าโกงเขากินเงินนับเป็นพันล้านเป็นหมื่นล้านเขารวยกันมากๆแล้วเขาก็ตาย ท่านก็คิดว่าราชสมบัติไม่มีความหมายสำหรับเรา ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า เรา คำว่าเราในที่นี้นะ เมื่อเป็นพระราชาอยู่ไม่ช้าก็ต้องตายเหมือนกัน นี่ก่อนที่พระองค์จะเสด็จ ไปจึงได้นำเอาดอกไม้นานาชนิด เด็ดดอกไม้สวยๆมาเคารพศพของสุวรรณสาม ด้วยมั่นพระทัยว่าสุวรรณสามสิ้นชีวิตแน่แล้ว เมื่อทำพิธีเสร็จก็ยกหม้อน้ำที่สุวรรณสามตักไว้นั้นก็เสด็จไปหาบิดามารดา ของสุวรรณสาม เมื่อถึงที่ประทับยืนอยู่ข้างหน้าประตูศาลาวางหม้อน้ำลง สำหรับ ทุกุลดาบส ผู้เป็นพ่อของสุวรรณสามนั่งอยู่ภายในอาสมอาสมก็คือกุฏนะจ๊ะ คือกุฏิเล็กๆหรือว่ากุฏิใหญ่ๆก็ตามเขาเรียกว่าอาสมคือที่อยู่ ได้ยินเสียงเท้าคนเดินเข้ามาก็แน่ใจว่าคนที่เดินมานี่ไม่ใช่สุวรรณสามแน่ เพราะว่าสุวรรณสามเดินเท้าไม่หนักจึงร้องถามไม่ว่านั่นใครมาจ๊ะ พ่อไม่ใช่สุวรรณสามแน่เพราะว่า ฝีเท้าของท่านเนี่ยเดินหนัก ลูกของเราเดินเบาเกือบจะไม่รู้สึก ท่านเป็นใครมาธุระอะไรหรือ สำหรับพระราชา ปีละยัคราชได้สดับคำดังนั้นก็คิดว่า ถ้าหากว่าเราจะไม่บอกความจริงว่าเราเป็นราชา บอกแต่เพียงว่าเราได้ฆ่าลูกของท่านตาย สำหรับท่านดาปาสินีคือแม่ก็จะโกรธ แล้วก็แสดงความหยาบคายแก่เรา ถ้าหากว่าเราจะระงับความโกรธไม่อยู่ อาจจะคิดการรุนแรงกับท่านต่อไปก็ได้ แน่เขารอบคอบนะ ความจริงความรอบคอบอย่างนี้ลูกหลานจงจำไว้นะจ๊ะ การสังเกตของท่านฤาษีก็ดี ความดำริของพระราชาก็ดีอันนี้เป็นข้อควรแก่การศึกษา จะไปไหนมาไหนก็ตามคนจะสังเกตไว้คนไหนเคยแสดงอาการอย่างไร กิริยาแบบไหนเราสังเกตไว้มีประโยชน์ เป็นนั้นการดำริว่าจะทำดีต่อไปเขาจะเสียเนี่ยท่านบอกว่าถ้าหากว่าเราโกรธขึ้นมา ถ้ามีอาการถ้า แสดงอาการรุนแรงเกิดขึ้น การที่คิดว่าจะทำดีของเรามันก็จะเสียไป เมื่อเราบอกความจริงว่าเราเป็นพระราชา อาจจะทำให้สองสามีภรรยานี้เกรงกลัวไม่กล้าพูดรุนแรงกับเรา เมื่อทรงดำริดังนี้แล้วจึงได้กล่าวว่าข้าพเจ้ามีนามว่าปิยะ ปีละยัคราชเป็นพระราชาแห่งแคว้นกาสี มาเที่ยวล่าเนื้อในป่า เขาบอกความจริงว่ามาเที่ยวล่าเนื้อในป่า สำหรับท่าน ทุกุลดาบสเมื่อทราบว่าเป็นพระราชา ก็ก้มลงกราบถวายบังคมแล้วว่าข้าแต่พระราชาธิบดี พระองค์เสด็จมาดีแล้วขอพระองค์เสวยผลไม้เท่าที่มีอยู่ นี่เห็นไหม ท่านมีสังหาวัตถุ ทั้งแม้ตาท่านไม่เห็น นี่เขาจะเป็นพระราชาก็ช่าง เขาเรียกว่ากินเชิญกินเท่าที่มันมี มีแค่ไหนก็กินกันแค่นั้น เมื่อเชิญรับเสวยผลไม้ที่มีอยู่เช่นผลมะพร้าวหรือว่าผลมะหาดผลมะสาง ขอจงเลือกตามประสงค์เถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพระองค์ดีใจมากที่พระองค์เสด็จมาถึงที่นี่พระเจ้าค่ะ ราชาทรงทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรๆมาก่อน แม้เรื่องสุวรรณสามที่ถูกพระองค์ยิงก็ยังไม่ทรงบอก ชวนดาบส คุยเรื่องอื่นแต่ถามว่าท่านเสียจากสุทั้งสองคน แล้วก็มีใครเป็นคนหาผลไม้มาเลี้ยงท่าน ข้าพเจ้าเห็นผลไม้ที่วางไว้อย่างเรียบร้อยนี้เข้าใจว่าคงมีคนตาดีจัดไว้แน่ๆ ท่านทุกุลบัณฑิต คือพ่อของสุวรรณสามก็กราบทูลว่าข้าแต่สมมติราช พ่อสุวรรณสามบุตรชายของข้าพเจ้าเป็นผู้นำผลไม้มา ในเวลานี้กำลังไปตักน้ำที่ท่าน้ำไม่ช้าก็คงจะกลับพระเจ้าค่ะ ราชาทรงดำริว่าถึงเวลาที่เราจะบอกความจริงกระดาบทแล้ว จึงได้ทรงตรัสว่าสุวรรณสามบุตรชายของท่านถูกลูกศรของข้าพเจ้า นอนตายจมโลหิตอยู่ท่าน้ำนั่นเองแหละ นาง ปาริกา ผู้เป็นมารดาที่อยู่ใกล้ๆพอได้ยินคำว่าสุวรรณสาม ลูกชายถูกศรตายก็รีบมาฟัง แล้วถามท่านทุกุลดาบสว่า ท่านพูดอยู่กับใครและใครมาบอกว่าสุวรรณสามของเราถูกลูกชายถูกศรตายใจข้าพเจ้าจะขาดอยู่แล้วช่วยบอกมาไวๆเถิด ทุกุลดาบสสำรวมสติมั่นคง ค่อยๆพูดปลอบประโลม ภรรยาคือนางปาริกาว่าปาริกาเอ๋ย ผู้ที่พูดอยู่กับเรานี้คือพระมหากษัตริย์แห่งแคว้นกาสีนี่เอง พระองค์เป็นผู้ยิงลูกชายของเราตายแม่อย่าได้โกรธ ก็จงอย่าเคืองพระองค์ท่านเลยนึกว่าเป็นเวรกรรมของโลกของเราก็แล้วกัน เห็นไหม นี่คนดีเนี่ยขันติความอดทนเห็นไหม โสรจากความสงบเสงี่ยม ลูกหลานที่รักจำให้ดีนะจ๊ะ คนจะดีได้เนี่ยขันติถึงความจริงท่านอาจจะโกรธ ถ้าอาจจะไม่พอใจแต่ในเมื่อความตายมันเข้ามาถึงแล้วก็ไม่รู้จะทำไงตายก็ตายแล้วนี่ ท่านยังบอกกับภรรยาว่าจะโกรธพระราชาเลย คิดว่าเป็นกรรมของลูกของเราก็แล้วกันเพราะว่าสุวรรณสามเนี่ยตั้งแต่เกิดมาไม่เคยทะเลาะกับใคร ในเมื่อความโกรธไม่มีต้องมาถูกลูกศรก็ต้องถือว่าเป็นกรรมเพราะท่านนางสองเป็นผู้ทรงศีลทรงธรรมมาตั้งแต่เด็ก สำหรับนางปาริกาผู้เป็นมารดา พูดพลางเส้นพลางว่าโอ๋หนอลูกรัก ลูกรักของแม่ ลูกเลี้ยงดูพ่อแม่ไม่เดือดร้อน เมื่อมีผู้มาฆ่าลูกเช่นนี้ จะไม่ให้แม่โกรธได้ยังไงล่ะจ๊ะ เอาละสิ เริ่มโกรธ ทุกูลบัณฑิตนี่ได้ปลอบโยนว่าปาริกา แม่ปาริกาขอให้สำรวมจิตอย่าคิดโกรธเลย บัณฑิตย่อมสรรเสริญผู้ไม่โกรธคำว่าบัณฑิตนี่แปลว่าคนดีนะ ลูกหลานที่รักจำให้ดีนะจ๊ะ คนดีเนี่ยหมายความกายก็ดีคือไม่ประทุษร้ายใคร วาจาก็ดีไม่นินทาว่าร้ายใครพูดวาจาอ่อนหวาน ใจก็ดีคิดรักและสงสารคนอื่นอยู่เสมอคนประเภทนี้เขาเรียกกันว่าบัณฑิต ท่านกล่าวว่าบัณฑิตย่อมสรรเสริญผู้ไม่โกรธต่อคนที่กระทำความผิดแล้วก็รับผิดแล้ว ดังเช่นพระราชาพระองค์นี้ พระองค์ฆ่าลูกของเรา พระองค์ก็ทรงมาสารภาพแก่เราแล้วนี่ พระราชาปีละยัคราชทรงตรัสปลอบ ท่านดาบสทั้งสองว่า ท่านทั้งสองอย่าวอนร้อนใจไปให้มากเลยข้าพเจ้าจะรับเลี้ยงดูท่านทั้งสองให้มีความสุข เช่นเดียวกับที่สุวรรณสามบุตรของท่านเลี้ยงดูท่านทุกอย่าง ขอให้ท่านทั้งสองคลายความโศกเถิด สำหรับท่านดาบสผู้หญิงคือแม่กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ แม่ก็น่านึกนะน่าคิดนะจ๊ะ ลูกทั้งคนเนี่ย ข้าแต่พระองค์ท่านทางนางตรัสไปอย่างนั้น รัฐอธิปัตย์ หมายความเป็นใหญ่ในแว่นแคว้นไอ้รัฐะนี่แปลแว่นแคว้นนะอย่างรัฐบาล ก็แปลว่าผู้รักษาแว่นแคว้นรัฐมนตรีแปลว่าเป็นที่ปรึกษาในแว่นแคว้นคือเขตแดน ข้าพระองค์จะไม่ยอมให้พระองค์ทำเช่นนั้นไม่ได้ พระองค์จะเป็นพระองค์ทรงเป็นเจ้าเหนือหัวของข้าพระบาท ข้าพระบาทจะขออยู่ตามประสายากเช่นนี้แหละพระเจ้าค่ะ พอไม่เวลาละ1 นาที พระราชาทรงพอพระทัยที่เห็นดาปสินีคือแม่ของสุวรรณสาม ไม่แสดงการโกรธเคืองในตนกลับแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ และยกย่องพระองค์เพื่อให้ดาบสทั้งสองเห็นว่าพระองค์เต็มพระทัยที่จะปฏิบัติเขาทั้งสอง จึงได้ทรงตรัสว่าท่านทั้งสองข้าพเจ้าขอรับท่านทั้งสองเป็นบิดามารดาของข้าพเจ้า ท่านอย่าถือว่าข้าพเจ้าเป็นพระราชาเลย ขอนึกว่าเวลานี้ข้าพเจ้าเป็นสุวรรณสามก็แล้วกัน ลูกหลานที่รักเวลาเหลือนาทีเดียวตอนนิดนะจ๊ะ ดาบสและตาบสินีทั้งสองกราบบังคม ทูลวิงวอนว่าข้าแต่พระองค์ การงานอย่างอื่นที่พระองค์จะทรงกระทำแก่ข้าพระบาท ทั้งสองนั้นมันไม่มี นอกจากข้าพระบาททั้งสองจะขอให้พระองค์ทรงกรุณาถือไม้เท้าของข้าพระบาททั้งสองไปที่ศพของพ่อสุวรรณสาม พอให้ได้ลูบคลำ หมายว่าพอให้ได้ลูบคลำคลำก็แล้วกันจากนั้นข้าพระบาททั้งสอง ก็จะทรมานตัวให้ตายตามลูกชายข้าพระพุทธเจ้าไป เห็นไหมลูกหลานที่รักน้ำใจของพ่อของแม่น่ะเป็นอย่างนี้นะ มีความรักลูกยิ่งกว่าชีวิตถึงแม้เขาบอกเขาจะคิดเลี้ยงก็บอกไม่เอาละลูกตายที่จะตายไปด้วย เป็นอันว่าคุยกันต่อไปไม่ได้เสียแล้วนะจ๊ะเวลาหมด ก็ต้องขอลาก่อนวันหลังคุยกันใหม่เรื่องนี้ดีสนุกดีนะจ๊ะ ต่อไปอีกหลายเรื่องอย่างเรื่องมโหสถนี่ลูกหลานจะได้เกิดฟังและจะเกิดปัญญามาก และพูดมากเวลาเลยขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลจงมีแด่ท่านบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี